คือเราก็ผิดแหละที่นอนในฉากแบบเฮ้ยต้องขนาดนี้เลยเหรอวะ ต้องรุนแรงอย่างนี้เลยเราก็ผิดไงแต่แบบก็รู้สึกว่าไม่ happy เลยที่อยากจะเล่นแล้วแต่ก็ไปให้จนแบบจบคิวแล้วก็บอกว่าหลังจากนี้ไม่เล่นละครแล้วพอ พอก่อนก็หยุดไปประมาณสิบปี
จริงเหรอก็เห็นออกทุกปีเลยนะละคร
ไปนับดูเซ
เป็นไงอาไก่
เฮ้ย เลยเหรอ เรื่องจริงฮะอันนี้เรื่องจริง
จอจี้ละ จบยังคะ
หมดเวลาครับ
ไม่อ่านนึกเรื่องไม่ออก
คือถ่วงถ่วงเวลานึกเรื่องอยู่
ไม่ไม่คือไอ้เรื่องละครนี่แหละคือเราสายดีเจเนาะ
เหรอ
ดีเจเนี่ยเวลาจะไปเล่นละครไม่ใช่เรื่องง่าย
สายดีเจ station นะ
เออใช่
ตื้อตื้อตื้อ แล้วเสร็จปุ๊บเข้าวงการใหม่ๆก็เริ่มเหมือนเริ่มอ่ะเริ่มมีคนรู้จักแหละเขาก็ชวนให้ไปเล่นละคร เอ่อไม่พูดชื่อผู้กำกับแล้วกันนะ
ทำไมอ่ะลืมเหรอฮะ
เขาไม่อยู่แล้ว
เขาคือผู้กำกับท่านเนี่ยถ้าถ้าถ้าเดี๋ยวเล่าต่อไปคือ เราจะรู้เลยว่า
โอเค
คือคือค่อนข้างที่จะ อ่า
เควินตินทารันติโน
อะไรอย่างนี้
โอ้โหเป็นผู้กำกับระดับโลก
เราเราก็ได้ยินมาบ้างเราเฮ้ยไม่หรอกมั้งก็ก็ไปลองเล่นดูเพราะว่าบทมันดีมากแล้วละครดังมากแบบ เจหมิวพูดได้ไหมเจหมิวนั่นแหละคู่นั้นเล่นด้วยกันเลยแล้วเฮ้ยเราเล่นแล้วเริ่มเป็นดีเจใหม่ๆดีเจสมพลเริ่มเล่นละครเรื่องนี้แบบโอ้โห คือต้องเล่นอะยังไงก็ต้องเล่นเทคิวเลย ขับรถไปถ่ายถึงสะพานนวลชวีฮะไกลมากแล้วแบบ จัดรายการก็ดึกตื่นก็ต้องเช้าก็ต้องไปนัดหกโมงเจ็ดโมงไปถึงปุ๊บอ่ะเข้าเรื่องนะหลับในฉาก คือนั่งกินข้าวไปนั่งโต๊ะกินข้าวเราไปตามจีบผู้หญิงเนี้ยแล้วก็หลับเว้ย แล้วก็ผู้กำกับก็มาโทษแล้วก็ไกล คือตบเออคือคือตีผมแรงมาก
เราแหละ
เออตีแรงมากแล้ว คือเราก็ผิดแหละที่นอนในฉากแบบเฮ้ยต้องขนาดนี้เลยเหรอวะ คือแบบตอนนั้นเฮ้ย
เราก็หนึ่งในตองอูเราก็สมาคม
ไม่ไม่ตอนนั้นเฮ้ยคือต้องต้องต้องรุนแรงอย่างนี้เหรอเราก็ผิดไงแต่แบบก็รู้สึกว่าไม่ happy เลยที่อยากจะเล่นแล้วแต่ก็ไปให้จนแบบจบคิวแล้วก็บอกว่าหลังจากนี้ไม่เล่นละครแล้วพอ พอก่อนก็หยุดไปประมาณสิบปี
จริงเหรอก็เห็นออกทุกปีเลยนะละคร
ไปนับดูเซ
มีที่หายไปช่วงไก่ที่ที่ช่วงไก่หายไป
เขารีบตัดจบไวกลัวมันหลุด
โอเคมีคำถามมีคำถาม
ยิงยิงยิงเลย
สรุปแล้วอาไก่โดนทุบหลังหรือโดนตีหลังครับ
ก็ประมาณไม่รู้ว่าฟาดมาเราหลับอยู่อะ
กี่ทีอะ
ปักมาทีเดียวก็พอแล้ว
ทีเดียวเหรอ
ทีเดียวแล้วตื่นเลยเหรอ
อย่างอื่นหลายทีนะ
เปลี่ยนเรื่องไป
ที่เขาทุบคือเขาปลุกเราใช่ป่ะหรือว่า
ไม่รู้นะเขาอาจจะปลุกแต่ว่าเขาไม่รู้แฝงอะไรหรือเปล่าแฝงอะไรหรือเปล่า แหมจับกันได้เหมือนกันนะ
รุ่นพี่รุ่นน้องเอทามไม่ทำให้ผิดหวัง
ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆเลย
พอเลยนะหมดเวลา